สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านคินนะครับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ ใช้โปรบุฟเฟ่นะครับของ เค ที ซี นะครับ มาสองจ่ายหนึ่ง นี้เราเลือกเซตพรีเมียม บุฟเฟ่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเซตพรีเมียม บุฟเฟ่เนี่ยสั่งอะไรได้บ้างนะครับ นี่ ไฟเซอร์ โดยส่วนตัวก็เมนูก็เยอะ พอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าวันนี้จะกินได้กี่อย่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกที่น่ากินมานะครับ ครับเป็น ชาเขียวนะครับ ชาเขียวเย็น refill ได้ นี่นะครับจะเป็นข้าวปั้นหน้าแซลมอนเนื้อวากิวนะครับ แล้วก็ไข่แซลมอนนะครับ นี่ดูหน้าตา ตัวนี้นะครับแซลมอนลาวาครับ ดูหน้าตาของแซลมอนลาวานะครับ ชิ้นใหญ่มากเลย ชาติดีมากเลยครับ เนื้อก็สดดีฮะ โดยรวมก็แบบออกหวานๆนะครับ มันๆดี อร่อยครับแซลมอนนะครับ เซตซูชิแซลมอน ชุดนี้ครับ ชุดแซลมอนปาร์ตี้นะครับ นี่จะเป็นแซลมอนใน หลากหลายรูปแบบเลยครับ ทั้งซูชิและโรนะครับ จะลองชิมแซลมอนปาร์ตี้นะครับ นี่อย่างแรกเลยครับ คำใหญ่มากเลย กินไม่น่าหมดในคำเดียวนะ เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ของเซตแซลมอนปาร์ตี้ อีกอย่างครับแซลมอน spicy เดี๋ยวลองแซลมอน spicy นะครับ แซลมอน spicy นะครับ รสชาติดีมากเลย ไม่เผ็ดเกินไปนะครับ อันนี้ลาบแซลมอนครับ ลาบแซลมอนก็รสชาติโอเคดีครับ ไม่ไม่จัดจ้านมาก กลางๆครับ แซลมอนน่าจะหน้าไข่แซลมอนนะครับ มาถึงชิ้นสุดท้ายของเราแล้วครับนี่ เรากินไปประมาณ ห้าถึงหก อย่างนะครับ ก็ไม่รอดแล้วครับ อิ่มก่อน โดยรวมก็ เป็นร้านที่อร่อยครับ ดีเลยวัตถุดิบ รสชาติ โอเคเลย ผ่านครับผ่าน ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ